อู้งามแฮงเนาะครับเนาะใช้งบในการขุดหลายปานใดครับหนึ่งงาน
ค่าขุด สี่พันห้า
สี่พันห้าร้อย บาท
สาเหตุที่ได้ถูกก็เพราะว่าลูกศิษย์มาขุดให้
โอ
เขาเข้าแบบว่าคิดราคาครูกับลูกศิษย์นะ
้
ก็เลยได้ถูกกว่าที่อื่น
ครับ
บางคนฟังแล้วไม่เชื่อว่า สี่พันห้า แต่ว่าได้เขาทำให้
ครับผมความลึกของคลองนี่จักเมตรครับเนี่ย
เมตรห้าสิบ
ลึกเมตรห้าสิบ ความกว้างเด้ครับ
กว้างก็สองเมตรได้ไหมพ่อ สองเมตร
กว้างสองเมตร
ค่ะ
ข้ามไปเบิ่งเลยบ่ครับแม่ครับ
มาค่ะ มาค่ะ
ความกว้างสองเมตร ลึกเมตรห้าสิบครับขุดเป็นสี่เหลี่ยมในพื้นที่ประมาณหนึ่งงานครับพี่น้องครับ
ค่ะ
ตรงเกาะกลางนี่จะเป็นการปลูกปลูกหยังเนี่ยครับแม่ครับ
อ่า จะปลูกพริกค่ะ พริก มะเขือเทศ มะละกอ กล้วย
ครับ
คือ คือทำให้ครบ แล้วก็ แล้วก็มัน ทำให้ครบที่โคกหนองนาของโครงการในหลวงท่านบอกไว้อะ ปลูกพืช ปลูกไม้ป่า สี่อย่างประโยชน์ห้าอย่าง แล้วก็ปลูกพืชห้าระดับ
ครับผมว่าพื้นที่งานหนึ่งนี่มีทั้งป่า ป่าสี่อย่างประโยชน์ห้าอย่าง
ค่ะ
แล้วก็พืชหาระดับ
ค่ะ
<laughs> ใช่ครับแม่ครับ
ค่ะ ขึ้นมา ขึ้นมา
พื้นที่หนึ่งงานครับมีครบจบที่เดียว เอาแต่ก่อนพื้นที่ตรงนี้เป็นยังไงครับนี่
ค่ะ เป็นนาค่ะ วันนี้ทำนาไม่ได้ผล ก็เลยปรับเปลี่ยนว่าลองมาทำตอนนี้ดูเพื่ออะไร เพื่อที่ว่าให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ เพราะว่ามีหน่วยงานต่างๆเข้ามานี่ก็ต้องการมาเรียนรู้ว่าโคกหนองนาน่ะที่ถูกต้องต้องทำตามในหลวงท่านบอกเป็นแบบใด
ครับ
ก็เลยช่วยกันนะว่าเรามาปรับเปลี่ยนจากที่นาหนึ่งงานนี้เป็น เป็นโคกหนองนาน้อยๆสำหรับการเรียนรู้ที่นี่เรียนรู้ไปเราก็ได้ประโยชน์ก็คือพริกนี่
อืม ครับผม
ประโยชน์เออปลูกไม้ระดับแรกคือไม้ป่าพยุง
ครับ
นั่นพยุงอยู่ข้างซ้ายนั่น
ครับผม
อันที่สองคือมะม่วง ที่สามคือกล้วยมะละกอ ที่สี่พวกพริก พวกพืชผักสวนครัว ที่ห้าคือถั่วใต้ดิน
ครับ
มันเนี่ยมันญี่ปุ่น
มันญี่ปุ่น
จ้ะอยู่ข้างนู้น
อู้หลายแฮงเลยครับนี่
เอามาขึ้นมาปลูกไว้ที่โคกนะ
ครับ มันงามแฮงเนาะครับเนาะ
จ้ะ
พู้นน่ะครับ ใบเขียว
มันโอกินาวามันญี่ปุ่น
โอกินาวา
จ้ะ
มันหวานญี่ปุ่นครับพี่น้องครับ นี่คลองจะรอบพื้นที่เลยครับ
นี่แล้วก็กล้วย
เริ่มขุดเฮ็ดมาโดนแล้วบ่ครับนี่ครับแม่
ประมาณเดือนอะไรเนาะเดือน เดือนที่แล้วนะครบพ่อกี่สองหรือสามเดือนนี่แหละสามเดือนสามเดือน
สองสามเดือน ครับผม
สามเดือน
เปลี่ยนจากที่นามาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
ค่ะทีนี้สาเหตุที่มันทำให้ไวคือมีไม้ขึ้นต่างๆนี่เพราะว่าครั้งแรกเลยล่ะเราทำเกษตรทฤษฎีใหม่การทำพืชแบบผสมผสานเพราะถ้าพอเรามาปรับเปลี่ยนตรงนี้ปุ๊บก็จะเข้ากับทฤษฎีคือว่าการทำโคกหนองนา
เกษตรทฤษฎีใหม่สู่โคกหนองนาโมเดล
จากเกษตรทฤษฎีเอ่อเกษตรทฤษฎีใหม่สู่โคกหนองนาโมเดลมันจะได้กันมันพอดีเลยนี่ก็คือการเรียนรู้ที่ ที่อยากให้คนเขาเข้ามาดูแล้วเขาเอาไปทำนะ
ครับผม เอาแล้วตรงนี้นี่เป็นงบส่วนตัวหรือว่าเป็นงบของการสนับสนุนครับแม่ครับ
ส่วนตัวค่ะ งบส่วนตัว
งบส่วนตัว
ค่ะ
ลงทุนเบิดหลายปานใดล่ะครับกับพื้นที่หนึ่งงานนี่ครับ
หนึ่งงานนี่ก็ประมาณก็สี่พันห้า
สี่พันห้าแค่นั้นเลย
ค่ะที่เหลือที่ทำเอาเองหมดเลยกล้วยก็ไปหามา
ครับ
แล้วก็มะละกอก็เพาะเอง พริกก็เพาะเอง
ครับผม
ไม่ไม่ได้นั่นเลย ต้นไม้นี่ก็ดอกมงดอกไม้พวกนี้ก็พยายามไปเอาของเก่าตัวเองมา แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดคือขยันนิดนึง <laughs> จ่ายแล้วเราก็ไม่ต้องลงทุน ลงแค่สี่พันห้า เอาจะไม่ลงก็ได้สะพานเนี่ยอาจจะไปซื้อไม้เข้ามาบ้าง เพราะว่าเราไม่มีไม้
ครับ โอ้สะพานน้อยๆนี่ลงทุน
จ้ะ ลงทุนหลายนะนี่ซื้อไม้เอามานี่มาทำแล้วก็หาเศษไม้มาลง
ซื้อไม้อยู่ ครับผม บัดนี้ปลาอยู่ในคลองนี่เลี้ยงปลาหยังแหน่ครับ
อ๋ออ๋อปลาปลาขอโทษปลาในคลองก็ได้ลงทุนอยู่พันกว่าบาท
ครับ พันกว่าบาท
เพราะว่าต้องซื้อเข้ามานะ เราไม่มีเอง ก็จะมีปลานิล ปลานิลทับทิม ปลาจระเม็ด แล้วก็ปลาตัวใหญ่อะ ปลาบึก
ปลาบึก
จ้ะ
อู้
ยี่สิบอยู่ในนี้
ปลาบึกกันเอามาลงเนาะครับเนาะ
อ่า เอาบึกมาลงด้วย
ครับ เป็นลักษณะคลองน้อยๆแต่ว่ายาวเนาะครับเนาะ
ห้าสิบตัว อืมอืม จ้ะ นี่ก็มีกล้วย ตรงนี้ก็มีกล้วย
ครับ ไปครับแม่
กล้วยค่ะ ปลาที่เอามาลงไม่ถึงเดือน
ปลานี่ก็ยังลงบ่ทันได้ถึงเดือน
ยังอ่ะ
พื้นที่นี่เพิ่งเฮ็ดใหม่ๆเลยครับพี่น้องครับ
ดินยังสไลด์อยู่เลย
โอ้ ครับผม นี่ฮะพี่น้องเฮามีพื้นที่น้อยๆก็เฮ็ดได้ครับพี่น้องนี่ <laughs> โคกหนองนามินิเป็นตาฮักแรงครับพี่น้อง ขุดคลองรอบพื้นที่ เอาโอเคล่ะครับแม่ครับบัดสุดท้ายนี่อยากให้แม่ฝากความหาลูกหลานหาพี่น้องผู้อยากมาเริ่มต้นเฮ็ดนะครับแม่ครับ
ใจ อันแรกเลยคือใจชอบไหม ถ้าชอบทำ ข้อสอง ขยันไหม อย่าขี้เกียจ ถ้าขี้เกียจจะไม่ประสบผลสำเร็จสักอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นใจกับความขยัน แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ความพอเพียงมีไหม
ครับ
ถ้ามีโอเคเลยมาทำ ไม่มีปัญหา แต่ถ้าใจไม่รัก ไม่อยากทำ แต่อยากทำเหมือนคนอื่นเขาอยากทำ ตอนนี้แม่เจอมาแล้ว แล้วไปเป็นวิทยากรให้เขา แล้วไปเจอเขาอย่างนั้น มันรู้สึกหดหู่อ่ะ
ครับ
เขารวยรวย เขามาขอคำแนะนำขอดูมาขอเอาปลาไปรุ่นนี่นั่น ปรากฏว่าเอาไปนั่นเขาไปทำเพื่ออวด
ครับผม
เพื่ออวดคนนู้นคนนี้ว่าฉันทำได้ฉันรวยอะไรเงี้ย มัน มันไม่ใช่นะ มันต้องอยู่ที่ใจ
ครับ
ทำแล้วเราพอเพียงก็พอ
ครับผม
ในหลวงท่านบอกไง ยิ่งช่วงนี้นะคะ อยากให้ทุกคนกลับมาทำ เพราะว่าอะไรรู้ไหม ตอนนี้โลกอ่ะกำลังขาดอาหาร
ครับ
วันนี้เรื่องอาหารได้ยินว่าข้าวสาลีเขาก็ห้ามส่งอะไรก็ส่ง ประเทศไทยเป็นโชคดีที่สุด ตอนนี้ใครจะเป็นตีกันหรือทะเลาะอะไรกันช่าง เรามีของกินของอยู่ของเรานี่ เราไม่เดือดร้อน แต่ของต่างประเทศตอนนี้ เมื่อเช้าได้ฟังข่าวสดๆเลยก็คือกำลังขาดอาหาร โลกกำลังจะขาด เพราะฉะนั้นเราอยู่ประเทศไทย เราสมบูรณ์พูนสุข ในน้ำมีปลาในนามีข้าว ทำเหอะ เราจะได้มีกินมีอยู่ไม่ต้องไปขาดสารอาหารแบบต่างประเทศเขา
ครับ
ใคร
คันว่าผู้ใดเริ่มต้นเฮ็ดเกษตรแล้วมีความสุขแสดงว่ามาถูกทาง
อ่าใช่ถูกต้อง
ครับ เฮ็ด
แต่ทำแล้วบังคับมามาทำโอ้ย อย่าทำเหอะสงสาร <laughs> ก็ขอฝากไว้แค่นี้แหละค่ะ
<laughs> ครับผม
ข้าวอะไรเขาบอกว่าเอ่อเงินทองเป็นของมายา ข้าวปลาสิของจริงขอบคุณมาก
ครับ เงินทองเป็นของมายา ข้าวปลาสิของจริงครับพี่น้องครับ
ค่ะ ขอกินได้เด้
<laughs> โอเคล่ะครับแม่ครับมื้อนี้ขอบคุณคุณแม่หรือว่าอาจารย์สายชล
<laughs> ค่ะค่ะ
หัตถโนหลายๆครับ ที่มาแบ่งปันความสุขในพื้นที่หนึ่งงานในมื้อนี้ครับ